สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำแยมโรลผลไม้รวมกันนะคะ สูตรนี้ม้วนง่ายนะคะ ทำไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ พร้อมแล้วมาลงทำพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของแยมโรลผลไม้รวมของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คือผลไม้รวมนะคะ พี่ส้มใช้มิกซ์ฟรุตผสมกับลูกเกดนะคะ ลูกเกดจะต้องนำมาแช่น้ำร้อนก่อนอย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เขานิ่ม เนยสดละลายค่ะ นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมนะคะ ไข่ไก่ค่ะ SP ค่ะ แป้งเค้กนะคะ ผงฟู น้ำตาลทรายค่ะ แป้งเค้กผงฟูให้ร่อนรวมกันนะคะ ใส่ในถุงไว้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เตรียมวอร์มเตาค่ะ อุณหภูมิ 170 องศา ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ สำหรับถาดในวันนี้ค่ะ พี่ส้มใช้ถาด 11 คูณ 15 สูง 1 นิ้วนะคะ เป็นถาดเตี้ยนะ ทาเนยขาวค่ะ แล้วก็ปูกระดาษไขรองไว้ด้วยนะคะ เราจะใส่ลูกเกดกับมิกซ์ฟรุตนะคะ โรยลงไปที่ก้นถาดก่อน ใส่ไข่ลงไปในโถตีเลยนะคะ ปาด SP ลงไปค่ะ เราจะตีความเร็วต่ำก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากัน จากนั้นให้เพิ่มเป็นความเร็วสูงสุดนะคะ แล้วก็ตีต่ออีก 3 นาทีค่ะ จากนั้นให้เราปาดอ่างอีกทีนึงนะคะ ใส่นมเปรี้ยวลงไปเลยนะคะ ตีความเร็วปานกลางจนเขาเข้ากันค่ะ จากนั้นปั่นอ่างอีกรอบนึงนะคะ ส่วนผสมเขาจะเนียนๆแล้วก็ข้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหอมนะคะ ตีความเร็วต่ำค่ะ จากนั้นให้เราใส่เนยละลายลงไปค่ะ เนยละลายจะต้องอุ่นแล้วนะคะ อุณหภูมิประมาณ 40-45 องศาประมาณนี้นะคะ ค่อยๆรินแบบนี้ไปเลย จากนั้นตีความเร็วปานกลางค่ะ ให้เนยเข้ากันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เทส่วนผสมค่ะลงไปในถาดเลยค่ะ จากนั้นเราใช้พายนะคะ เกลี่ยส่วนผสมค่ะให้เข้ากันทั้งถาดเลยนะคะ นำเข้าอบนะคะ เราจะอบเป็นเวลา 12-15 นาทีค่ะ ขึ้นกับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ขนมสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนำออกจากเตาแล้วกระแทกถาด1ครั้งนะคะ กระแทกถาดนะคะ จากนั้นยกเค้กค่ะ นี้นะคะ นำพักบนตะแกรงนะคะ แกะเขาเลยนะคะ เราจะพักให้เขาอุ่นนะคะ ส่วนผสมอุ่นแล้วนะคะ เราจะหงายด้านที่มีผลไม้ขึ้นนะคะ จากนั้น ใช้ผ้าขาวบางนะคะ คลุมเขาเอาไว้เลยค่ะ เตรียมไม้ม้วนด้วยนะคะ ไม้ม้วนแยมโรล ผ้าขาวบางคลุมเขาก่อน แล้วก็กลับด้านขนมนะคะ ปาดหน้าขนมบางๆด้วย บัตเตอร์ครีมหรือว่าวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ พี่ส้มใช้วิปปิ้งนะคะ จากนั้นบีบแยมรสที่ชอบค่ะลงไปเลยค่ะ ที่ใช้เป็น filling นะคะของเบสฟู้ดนะคะ รสอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรา เตรียมม้วนนะคะ นำไม้นะคะ สอดเข้าใต้ผ้าเลยค่ะ ดันเขานะคะ กดเขานิดนึง จากนั้นค่อยๆยกผ้าค่ะ ม้วนเข้าไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดแพ็คใส่กล่องกันนะคะ สำหรับกล่องที่ใส่ในวันนี้ค่ะ พี่ส้มจะใส่เป็นกล่องแยมโรลนะคะ พี่ส้มจะตัดใส่กล่องแยมโรลแบบนี้นะคะ 1 ม้วนนะคะ จะตัดใส่ได้2กล่องนะคะ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้อาจจะม้วนยากสักหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะแตกหักได้ง่ายนะคะ เนื่องจากเขามีความนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็มีผลไม้รวมอยู่ แต่ว่าอร่อยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ